มันนี่เฮ็ดไป
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีเออ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับ
มันมาตามแนวทางของพ่อจำเนาะครับท่านผู้ชม เลขติดมือหนึ่งหนึ่งสองสามจับคู่ยากเนาะพ่อเนาะ อันพ่อให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์กับเขาโอ้วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งกับสองกับเขาตัวครับ
แบบนี้
หนึ่งกับสองมานำกันเลย
มันมานำกันจับยาก
ครับผม
เลขติด
เอางวดนี้มาตามต้องวันนะครับพ่อจำอ่าพูดอ่าวัดทุ่งฝนกันพี่น้องชม อ่าไอ้ต่องวดแล้วพี่น้องชมงวดที่แล้วจากจับคู่ไปถูกแต่เลขรักมาน้ำกันนะพี่น้องหนึ่งสองสามมาน้ำกันเป็นหนึ่งสอง
โอ้
วันนี้พอเช็ดกันต่องวดแล้วพี่น้องชมมามาดูกันนะครับ
มาเบิ่งกันสดๆร้อนๆเลย
ยัง
เอาต่องวดเลย
เดี๋ยวผมจะให้พ่อเขียนเช่นนี้แล้วงวดประจำวันที่หนึ่งที่หนึ่งมิถุนายนก่อนเนาะ
หนึ่ง หนึ่งมิถุนา
ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเห็นชัดเจน
หนึ่งมิถุนา
โอเค
เด็กที่ครูนะ
ได้สี่คู่อันนี้ได้สี่คู่บนบนล่างได้บ่พ่อ
บนหลังเลยที่มีครูหนึ่งเด่นที่สุดเห็น
เอาเอาพ่อไม่กี่เขียนให้ร่วมไม่ค่อยออก
โอ้มันตัวน้อยบ่เห็นเนาะครับนี่
ครับ
ตรงไหนเวลาเวลา
ครับ
นี่คือเขียนเลย
บ่ว่าเขียนแค่ขีดหรอกเอาจับคู่ให้เลยพ่อ
จับคู่เลยครับ เอาเลข เอาเลขติดพ่อเด้เลขโครงสร้างพ่อไหมครับ
โอ้เอาแค่โครงสร้างพร้อมนะครับ
ห้อง ห้องต่างที่บ้านเห็นแล้วมันคือมัน
โอ้
มันคิดเนี่ย
เอาเลยเอาเลขเลขวิ่งก่อนเอาเลขวิ่งเลขวิ่ง
โอ้ เอาเลขวิ่งก็ได้ครับ
เลขวิ่งพ่อได้มาตัวใดงวดนี้
นี่มา แม่นมันว่าสามตัวคือสามสี่หานะ
ครับผมโอ้งวดเนี่ย
โอ้สามสี่ห้า
สาม
สามสี่ห้า
สี่ห้าเลขมาก
ครับผม
เข้ากันเลยเนี่ยแล้วกันหนึ่งสองสามกับสองหนึ่งสอง
โอ้ห้าห้าแค่มากันเนาะพ่อ
มากันสามสี่งวดเลย
โอ้สามสี่งวดแล้ว
ชุดอันแปดเก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าเนาะ
โอ้สุดสุดเก้านี่ก็มานำกันเนาะพ่อ
มากันบัดนี้หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองอันนี้สามสี่ห้าเนี่ย
ครับ
โอ้งวดนี้โอ้โอ้นั่นเลยเลขเลขติดพ่อมีอยู่เอาขั้นเอาขั้นวิ่งเดี๋ยวพ่อ
วัด งวด งวดงวดนี้
อันไหนให้ยับคู่ให้บ่นี่
ให้จับคู่ให้ผมครับ
ยับคู่เนาะ
ครับผม อ่าครับท่านผู้ชม จับคู่ ห้าสามหกสาม
เจ็ดสี่
แค่นี้แหละ
เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งโอ้หนึ่งหนึ่ง
โอ้หนึ่งหนึ่งนี่ โอ้ตัวเน้นหมดเลยพ่อโอ
โอ้ตัวเน้นโอ้ตั้วเน้น
เน้นห้าสาม
เอาเอา เอาเอาไม้มันบังผล
โอ้ได้อยู่ครับ
ได้ได้พ่อเป็นยังพอได้พ่อเป็นยังเอาสำนัก
เห็นอยู่ครับห้าสาม โอ้ตัวเน้นดึงออกไปแล้ว
ครับผม
ตัวเน้นนี่โอ้โอ้เห็นไหม
อ่ามันมันเขียนขีดทับกันเนาะท่านผู้ชม ทั้งหมดมีสี่คู่เนาะพ่อเนาะจับ
มันเด็กพ่อพ่อพ่อว่าหลายกู
ครับผม
เป็นได้ทั้งบนล่างว่ะพ่อนี่
อ่าวางไว้ก่อนก่อน
บนล่างแหละ บนล่าง
ว่ามันจะ
โอ้
ไอ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอไว้
โอ้เลขพ่อบ่เลขพ่อบ่หลายคู่
เอาในครับท่านผู้ชม ของพ่อจำวัดทุ่งฝนกันพี่น้องผู้ชม ให้ต่องวดงวดที่แล้วของคุณพ่อให้มาหนึ่งสองสามเลขหลัก น้ำมานำกันเฉยนะพี่น้องผู้ชมมาหนึ่งสองเต็มเต็มข้างบนอ่างวดนี้
บัดนี้มาสามสี่หาได้ไหม
ครับงวดนี้มาสามสี่ห้างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะพ่อเนาะ
งวดนี้สามสี่ห้า
ได้เขียนสามสี่หา
มาสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ครับผม
น่าเลยตามกันไหม
ครับผมว่าจะอาจจะมาเด็กสามหรอพ่อ
สามสี่หาเข้ากันนะ
ครับผม
เขียนไหมในสามสี่หาเป็นแจง
ครับผม
มาสามสี่ห้า
อันนี้เขาเรียกติดบ่พ่อ
คิดมาคิดมาสามสี่ห้า
เลขติด
เรียกติดเนาะพ่อเนาะ
สาม
สามสี่ห้า
สามสี่
เด่นหาสามล่องหนึ่งขึ้นหนึ่งเป็นล่อง
ครับตัวนี้เด่นเนาะพ่อเนาะ
เด่นเด่นห้าสาม บริกรรมตามนี้หนึ่งบริกรรมมา
โอ้นี่มากันมาว่า
โอ้คันมาบ่ได้กลับยาก
ตรงแก้เลย
มาตรงได้บ่พ่อ
มาตรง
ตรงแก้เลยเด่นเต็มที่เลย เพราะว่า
ครับผม
โอ้
มันบดมันมันเป็นสูตรกลับ
โอ้พ่อเพิ่นว่าจัดเต็มที่เลยว่าซั่น
คือหาสามมันบริกรรมกับหาสาม
โอ้พ่อมัน
โอ้ขั้นขั้น
พ่อมั่นใจครับ
หาสามนี่
มันเคยมันเคยตรงเพี้ยเพี้ยไป
ครับหาสามบ่ต้องกลับเลยเนาะพ่อเนาะ
ศูนย์เก่าบริกรรม
ครับผมตั้งแต่งวดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเนี่ยก็ตรงๆได้เนาะพ่อ
ศูนย์ศูนย์เก่าก็ตรงเพี้ยเลยศูนย์นี่แหละ
มีรุดแต่งวดหนึ่งเนาะพ่อจับคู่ก็ถือ
แต่ถือย่มน่าเป็นคู่หน้าคู่หลังเขาเอาแต่คู่หน้าสิแน่
โอ้คุณพ่อเอาตะคู่น่ะ
โอ้
คู่สองหนึ่งเขาบอกหนึ่ง
โอ้ของพ่อมี
คู่สองหนึ่งหนึ่งสองเขาบอกหนึ่ง
ครับผมโอ
เอาพ่อหลักฐานนะเบิ่งได้พ่อ
้
นะครับการให้เขาเอามันมันมาออกอยู่
บ่นี่ไหมครับ
มันออกอย่างนี้
พ่อใส่นี่ก็ได้
เอาเอาว่างไว้แต่เออ
ครับ
งวดก่อน
ใช้งวดก่อน
นี่แหละงวดก่อนออกหนึ่งสองนี่
โอ้หนึ่งสองโอ้
เขาเราจะแปดสามเขาออกไปเป็นแต่แปดสามเนาะมาออกหนึ่งสอง
ครับผม
บาดนี้งวดนี้มันมันได้หาสาม คือศูนย์ต่อกับเขาอยู่เลย
ครับผม โอ้ถ้าถ้าเป่าเนี่ยมาหนึ่งหนึ่งด้วยนะพ่อเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
แต่ตัวอ่าคุณพ่อให้มาแล้วครับพี่น้องผู้ชมเลขติดมีสามมีสี่มีห้างวดนี้นะครับเด้อ อ่าอาจจะมานำกันเนาะพ่อเนาะ
น้ำกัน
อาจจะมานำกันก็ได้มานำกันก็คือห้าสามคือขามเขียนขาม ขามตัวมาใส่สามห้าห้าสาม อ่าที่นี่คุณพ่อจับคู่ให้นะครับท่านผู้ชม อ่าคุณพ่อจับคู่ให้ ห้าสามหกสามเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งที่คู่ แต่ตัวเน้นคุณพ่อนี่คือห้าสามเนาะ
เอาพ่อ ห้าสามเอาพ่ออันอันเน้นเลขวิ่งนะครับ
ไม่ไม่ไหว
เลขวิ่ง ครับ
อ่าเอาคุณพ่อมาใครมันมามาตัวใดแห้งพ่อ
ห้าสาม
มาสามบ่พ่อ
มาสามให้วิ่งสาม
โอ้ให้วิ่งวิ่งสามนะพ่อเนาะเดี๋ยว แอดจะเขียนลง วิ่งสาม
วิ่งสามบนล่าง
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมอ่ะ ที่นี่คุณพ่อให้มาแล้ววิ่งสามอ่าถ้าวิ่งสามสามมาแห้งกว่าหมูถ้าวิ่งสามก็ห้าสามพี่น้องผู้ชม นี่ครับ คุณพ่อให้มา ซึ่งเคยเข้ามาจักงวดแล้วพ่อเข้ามาตลอดติดกันเลย
มันก็เขา
ตั้งแต่ปีใหม่พุ่นติพ่อ
เลขติดมามันมาตลอดเลขติดมาแต่เขาจับคู่ยาก
ครับผม
อืม
โอ
จำได้ก็ว่าเอาเป็นว่าเขาปาด
้ ครับผม
คือปลาหนึ่งสองสี่ของ
เมื่อได้กินเนาะ
บ่มันเลขติดเนาะพ่อเนาะเลขติด มันเลขติดคล้ายๆสามสี่ห้านะ
มา วันนี้มาสามสี่
มันจับยาก
กับสามสี่ห้าวันนี้จับง่ายจับง่ายมันพอวันนี้
จับเอาสี่ใส่เจ็ดเอาสามใส่หกใส่ห้ากันแหละ
ครับผมโอ้ซับไปซับมาเลยที่พ่อ
อ๋อ บาทนี้เด็ดตัวหนึ่งหนึ่งมาจากไสพ่อ
มาจากสูตรหาสามนี่แหล้ว มันมีสองคู่เลยห้าคนกับสอง้คู่
โอ วันนี้สองคู่
ห้าคนกับแปดสามหนึ่งสอง มันก็ออกหนึ่งสองหมดเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็ออก มันก็ไม่ได้ ห้าคนมันมาเขาจับออกจะแปดสามมัน
ครับผม
คู่หนาหนึ่งสองเขาบอกว่าผมไปจับออกกัน นี่ นี่นะ สูตรของมันมากกัน นี่เขาจับเอาแต่แปดสามหนึ่งสองเขาบอกเอา
ครับผม
วันนี้เขาจับเอาทั้งสองทางคือหนึ่งหนึ่งกับหาสาม
ครับผม
สูตร มันอยู่เฮือนพุ่นหัวเห็ดคิดเห็ดพุ่นนี่
ครับผมเอามาขึ้นพอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วพอเนาะ
เห็ดแล้วเอาออกมาแล้ว
ครับผมนี่
เล่นหาสามไป
เด่นห้าสามตัวเด่นตัวเด่นในพี่น้องชม
โอ้เล่นฮะ
เล่นหาสาม
อ่า ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆที่อ่าแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี กันนะครับเนาะพอดีบังเอิญมาพ่อพ่อพอดีผู้เที่ยวมาจะบ่เห็นพ่อปานใด
บ่ใครอยู่เนาะพ่อเนาะ
ว่าใครอยู่พ่อเฮ็ดงาน อ่ามื้อนี้ก็ให้แนวทางได้พี่น้องชมอ่าคุณพ่อ อ่าพ่อจำวัดทุ่งฝนกันพี่น้องชมมื้อนี้บังเอิญแอดมาวัดทุ่งฝนจะมาติดตามคือบัดนี้ก็ได้อ่าคุณพ่อก็ให้ต่องวดซึ่งเลขคุณพ่อก็ งวดที่แล้วก็จับคู่ถูกตัวเลขลักมางวดที่ก้อนๆหันเข้ามาตลอดนะพี่น้องชม เข้ามาตลอดศูนย์เก้าก็เข้าอะไรก็เข้านะพี่น้องวัดนี้วัดนี้
บ้านบ้านกอสำลันของพระทรงผล ธรรมดาเป็นบ้านบ้านที่บ้านกอสำลันนะแต่จะใกล้เขตอำเภอตรงฝนเลย
โอ้ก็ได้เป็นส่งผลดีกว่า
ปูทุ่งฝนถ้าว่าปูทุ่งฝนเนาะ
ครับ
ครับ
ห้องห้องห้องประจำห้องประจำบ้านกอสำลันตามบ้านตามที่ทำบ้านกอสำลัน
โอ้ พ่อมันเป็นจำบ้านกอสำล้าน
อ๋อวันพอสำราญ
ครับครับมาเลย
ก็ได้มาเฮ็ดอย่างนี้ก็ได้เอาไปจำทั้งสองวัดตัวเนาะพอเนาะ
เขาบอกว่าเขาประจำอยู่นี่ละ
ครับผมอ๋อยังหนักเนาะพอเนาะ
เอาความมั่นใจงวดนี้มั่นใจคักกันบ่ครับ
ว่าเขา มันเคยเป็น
ครับผม
เขามา
อืม เคยเคยเข้าที่ที่ขั้นเข้าที่ที่ก็จะบวชดีกว่า
เขาสูงนะเลขติดมันติดมากเลยเนาะ
อืม ครับผมขั้นเข้านี่สามสี่งวดซ้อนที่พอ
ตามสูตร
เอามาสรุปตัวเลขของพ่อจำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขติดพ่อมันก็มีสาม สี่ห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ และบาดนี้พ่อมันก็ให้วิ่งสามวิ่งได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับเด้อคือเด่นสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จับคู่ให้ก็มี ห้าห้าสามหกสามเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งเนาะครับตัวกันตัวรอง ตัวเน้นตัวเด่นก็คือห้าสามเม็ดเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อเพิ่นว่าอาจเข้าตรงๆเลยงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวห้าสามอาจจะเข้าตรงๆนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ครับผม
เอาแต่ต้องว่าว่ารบกวนแล้วขอบคุณหลายครับ
ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆ โชคโชคมันๆกันสุขสุขคนจะเจ็บจะไข้จะจน อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ
ไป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 บ้านที่ดา บ้านที่ดาไก่
คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ้านที่ดา